ในสภาพสังคมปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเร่งร้อนเร่งรีบเต็มไปด้วยการแข่งขันการต่อสู้ผู้คนมากมายล้วนต่างต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อประทังชีวิตหลายคนอาจใช้เวลาต่อสู้เพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆเพื่อที่จะรู้ผลแพ้ชนะว่าผิดหวังหรือสมหวังในชีวิต แต่มีคนอยู่คนหนึ่งซึ่งใช้เวลาทั้งชีวิตในการต่อสู้อย่างเหน็ดเหนื่อย ต่อสู้ด้วยการยอมแบกรับความสมหวังและความผิดหวังของคนอื่น คนคนหนึ่งผู้ซึ่งยอมอดทนเพื่อให้คนอีกคนหนึ่งได้พบแต่สิ่งดีงาม และคนคนนั้นก็คือ แม่
แม่ครับ ผมอาจจะเป็นลูกที่ไม่เคยรู้ซึ้งในคำว่าแม่เพียงเพราะว่าผมเป็นเด็กกำพร้า
แม่คะ แม้ว่าวันนี้หนูจะไม่มีแม่เหมือนใครเขา แต่แม่ได้ให้ช่วงเวลาที่งดงามที่สุดในชีวิตของหนู
แม้เวลาหมุนผ่าน ใครกันยังคงอยู่ ตรงนี้ คืนวันเคลื่อนไป ทุกเดือนปี อนาคต ช่างแสนไกล สิ่งใดหรือจะเที่ยงแท้ แต่คนนี้ไม่เคย แปรเปลี่ยน ไป มีความรัก รอให้ มีความคุ้นเคย ห่วงใย มีความหวังคอยเติม กำลังใจ คือคนนี้ ที่ได้ชื่อ ว่า แม่
ก่อนหน้าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะก้าวสู่ความเป็นแม่ หลายคนผ่านช่วงเวลาที่หลายหลากบ้างสมหวังบ้างผิดหวัง แต่ไม่ว่าจะพบเจอกับอะไรมาเมื่อถึงเวลาที่จะเริ่มต้นกับความเป็นแม่ มันไม่ได้ง่ายๆอย่างที่ใครๆคิด
เจ็บหน่อยนะครับ เราจะขูดมดลูกของคุณเพื่อนำไข่ไปผสมกับน้ำเชื้อในหลอดแก้ว ทนเจ็บหน่อยนะครับ ทนหน่อยนะครับ
สาธุข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดิฉันปรารถนาอยากที่จะได้ลูกขอให้ดิฉันได้ลูกสมปรารถนาด้วยเถิดเจ้าค่ะ
คือดิฉันอยากจะขอเขามาเป็นบุตรบุญธรรมนะคะสงสารเขาอยากเลี้ยงดูเขาให้ได้รับความรักความอบอุ่นเหมือนที่เด็กคนอื่นๆควรจะได้รับอะค่ะ
เรื่องของฉันเป็นบวกเหรอคะ ไม่นะคะคุณหมอ ช่วยตรวจยืนยันอีกทีได้ไหม คือว่าตอนนี้ฉันกำลังตั้งครรภ์ ถ้าเลือดของฉันเป็นบวกแล้วลูกที่ออกมาเขาจะเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
เป็นความเสี่ยงอย่างมากที่แม่ต้องยอมให้มันเกิดขึ้น นี่แม่กำลังทำอะไรลงไป แม่กำลังจะให้ความพิการของแม่ส่งต่อไปยังลูกหรือเปล่า แม่กำลังทำบาปให้กับลูกเพียงแค่แม่อยากได้รับความสุขจากการที่ได้เห็นหน้าลูกหรือเปล่า แล้วถ้าลูกคลอดออกมาพิการแม่จะทำยังไง
ต่อจากนี้ นี่คือการเริ่มต้น สิ่งที่คุ้นเคยต้องเปลี่ยนไป อยากทำตามความรู้สึกอยากจะมีและยังอยากได้ อยากจะใช้ชีวิตอยากจะไขว่คว้า อยากชนะอยากจะก้าวให้สุดสูง แต่ต้องปล่อยทิ้งไป
พ่อ แม่จะลาออกจากงานมาดูแลลูกนะ
เอ้าทำไมล่ะ
แล้วแม่จะหางานพิเศษมาทำที่บ้านช่วยพ่ออีกแรง
ทำงานบ้านด้วยเลี้ยงลูกด้วยมันจะไหวเหรอ
ไหวสิพ่อคนอื่นที่เขาลำบากกว่าเราเขายังทำได้เลย พ่อพ่อแม่เจ็บท้องแล้ว
อะไรนะ เด็กที่เกิดจากครรภ์ของแม่ที่ติดเชื้อคลอดแล้วครับปลอดภัยดีไม่ติดเชื้อจากแม่ครับ แต่ว่าผมเสียใจที่จะต้องแจ้งให้ทราบว่า คุณแม่ได้เสียชีวิตลงแล้วครับ
เจ้า ของความรัก หรือความชัง ลูกเอ๋ย แววตาคงส่องประกาย เธอได้มองเธอได้เห็น ได้ชื่นชม แต่ใครจะรู้ ลูกแม่คนนี้ อยู่ไม่นานแล้ว คงไม่แคล้วเราต้องพรากต้องจากกัน แม่เจ้าผิดหวัง บาปเวรต้องซ้ำ เพราะต้องทิ้ง ให้เจ้าอยู่ลำพัง ไม่อาจรู้รายละเอียด ตอนนี้และเท่านี้ แม่รักเจ้ามากอยากให้รู้ และสายใยจะอยู่ ในกันและกัน แต่เพียงข้ามวัน อาจไม่พบ ได้สบสายตา
นับแต่นั้นฝันที่หนูจะมีแม่เหมือนใครเขาก็หมดไป แต่หนูยังมียายที่คอยเข้าใจ ยายที่เป็นทั้งแม่และญาติผู้ใหญ่ที่คอยเลี้ยงดูจนเติบโตมาจนถึงบัดนี้ หนูเฝ้ามองแม่คนอื่นๆเลี้ยงดูลูกด้วยความรู้สึกดีๆที่เขามีแม่คอยเฝ้าเลี้ยงดู
ยังมีเด็กอีกมากที่อยากจะมีช่วงเวลาที่ได้ผูกพันกับแม่เช่นนี้ หากด้วยความเยาว์วัย หากด้วยความไม่เข้าใจ มีลูกหลายคนที่เบื่อหน่ายคำพร่ำบ่นและความหวังดีที่แม่มีต่อเรา
ค่อยๆนะจ๊ะ อย่างนั้นนะลูก กล้ามเนื้อพอได้รับฝึกบ่อยๆอ่ะมันก็จะดีขึ้นเอง
แม่ ถ้าแม่รู้ว่าผมเกิดมาแล้วเป็นแบบนี้ แม่จะให้ผมเกิดมาทำไม
ฟังนะลูก นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาท้อแท้นะ แม่เองก็ไม่อยากเกิดมาเป็นแบบนี้ แต่แม่กำลังสอนให้ลูกเข้มแข็งและเอาชนะมันให้ได้
แม่จะสอนผมเดินปกติได้ยังไง ในเมื่อแม่ยังเดินไม่ได้เลย
ลูก
แม่ไม่ต้องชวนผมฝึกเดินอีกต่อไปแล้วนะ
เราไม่ค่อยสนใจและไม่เคยรู้หรอกว่าแม่เจ็บปวดแค่ไหน หลายครั้งหลายหนจนเราแต่